นมัสการครับอาจารย์ครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพรคนมีโชค เกอุผ้าเฮงโอ้จำได้เลยเว้ยบัด
จำได้แล้วเหรอครับอาจารย์
จำได้แล้วมาดูโพด
เอ้า ดูยังสิได้
พลาดบ่บ่แม่นนี่บ่บ่แม่นนี่เปลี่ยนหลายจังนี่
ฮะ
เปลี่ยนหลายอันนั้นนี่ถ้าเกอุผ้าเฮงเกอุผ้าโซอิหยังเนี่ย
บ่มีพาโชคหรอกค่ะอาจารย์
มันหลาย
มีแต่รวยบ่เลิก
เปลี่ยนเป็นเป็นบ่อยบ่ครับ
อันล่ะ
อืม
รวยไม่เลิก
อืม นั่นแหละ
รวยไม่เลิกแล้วก็เจ๊อู้พาเฮง
เอานี่ที่เจ้าให้คอยจะบอกเจ้า คนมีคนมีโชคสาขาสองว่าซั่น
ฮ่าฮ่า
โอ้ ให้เอาตังหมู่แหน่
ครับ
สมิตว่าสิตั้งมีรวยมีหยังนี่ล่ะ
เจ้าซื้อเข้าไปตั้ง
โอ้ย
เฮาก็แม่นตัว
มันสิเว้าโทแทนโตเป็นจั่งใดได้บ่อาจารย์
เอาเอาแต่ซื้อซื้อเนาะแต่ว่าเฮาเฮาก็บ่เฮาก็บ่ธรรมดาเนาะ
ไข่อิหยังไข่พารวยซั่นบ่มันสิให้ว่าจั่งใดโอ้ยอย่าเว้าให้เป็นขี้กากขึ้นหลายอาจารย์
เอาเอาเอาไข่เอาไข่ฟ้ามาด้วย
อืม
อืมเอาไข่พารวยว่าซั่น
โอ้ยอาจารย์ครับเมื่อวานเสียดายฮานอยหลายโอ้ยว่าสินำหาแปดฮานอยปกติ
อย่าไปเสียดาย มันผ่านมาแล้ว
สองมือแล้วข้าจะไปตัดหญ้าตัดหญ้าขึ้นมา
อืม
มาเบิ่งเวลาเลยเวลา
น่ะ
โอ้ย
ก่อนสิเฮ็ดหยังเขาให้ไปเขาเขาเฮ็ดก่อนแล้วจังอันนั้นอย่ามาเสียดายมันกวนมันบ่ดี
แม่นบ่ครับ
อืมนี่ล่ะเฮ็ดแล้วแล้วโอ้ยใครซื้อเนาะเสียเฮ็ดไปแล้วโอ้ยเสียดายเด้บัดนี้นั่นน่ะ
จัง ครับจังว่ามื้อนี้
อันคำนี้อย่าจมไม่ให้จมได้ยิน
<laughs> จงให้พระอาจารย์ได้ยินเนี่ยพระอาจารย์สมน้ำหน้าตืม
คันว่าโอ้ยเฮ็ดปั๊บซื้อก็น่าจังซี่
ครับ
เอาโลดจังซั่นน่ะมันค่อยอันนั้นถือว่าถึกแล้วแต่มันจังซี่
ครับ ครับ
อย่ามาว่าโอ้ยเสียดายจังนั้นจังนี้นี่บ่อยากได้ยินคำนี้
ครับ
นะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นครับพระอาจารย์มื้อนี้มี FC เพิ่นฝากเป็นสะพานบุญให้
อืม
คุณทิพวรรณนะครับ เพิ่นเบิ่งคลิปเมื่อวานนี้ว่า เอ้าบ่ทันแล้วตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นเพิ่นก็เลย
บ่แล้ว ยังขาดอีกอยู่น่ะ
อ่า
ขาดสีทองกระป๋องหนึงนั่น
สีทองหนึ่งกระป๋อง
อืมแล้วถึง
ครับ สีทอง
ก็สิบ่เกินอีกประมาณจัก5 6มื้อหรอกก็สิแล้วหมดนั่นล่ะ
ครับห้าวันหกวัน
อืม
แล้วหมดเรียบร้อยหม่างนางลานลงมาเสร็จ
นั่งล่างลงมาเลย
เตรียมจะฉลองก่อนเข้าพรรษา
เตรียมสิ เออเตรียมบัดนี้สิเตรียมมื้อจะเบิ่งมื้อก่อน
ครับ อันอันที่จะจัดงานอันนี้สิมีฉฉลองประตูโขงสิอันเดียวบ่ครับ
มาประตูของก็จะลองคนมีโชคแหน่ไปนั่นล่ะสิเปิดตัวอันสิเปิดนั่นให้พวกมันนั่นปึกซะว่าซั่นดอก
เปิดดวงให้คนมีโชคโอ้ยสาธุ
อืม ก็สิจัดไว้ก็สิมีก็สิบวงสรวง แล้วก็ก็สิเฮ็ดอันพุทธาภิเษกจักหน่อยหั้นล่ะบ่เฮ็ดใหญ่ดอก
ครับเฮ็ดพ่อพ่อเป็นพิธี
เออมันเป็นพิธีเพราะว่า อันกับประตูโค้งนี่พระอาจารย์เฮ็ดมาแล้วนี่ตั้งใจว่าสิฉลองตะโดนแล้วดิ
ครับ
แต่ไปติดโควิดช่วงนั้น
ครับ
นั่นน่ะจนสีลบ
เอ้า
ขออนุญาตบ้านนี้สิฉลองกับโควิดมาอีกแล้วเด้อค่ะ
มากก็บ่มีหยังดอกเดี๋ยวนี้
อ๋อ บ่ บ่เป็นหยังครับ มาช่วงนี้ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้
อืม
บ่ได้ห้ามอิหยังแล้วหั้นนะ
อืม
ตอนนี้คือผู้ใดสิติดก็ติดโลดจั่งซี้นะ
เดี๋ยวนี้มันเป็น
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ตัว มันอันนี้ตัวมันยอดนะตัวพวกฉีดยาเห็นบ่ที่เป็นผลผลผลกระทบหลาย
โอ้ คนที่ฉีดวัคซีนแฮ่งฉีดหลายเข็มแฮ่งกระทบหนักเด้อครับ
ก็นั่นล่ะ นั่นน่ะ
ล้น
อืม มันอันนั้น
ล้นโรงบาล
ครับ
อันพระอาจารย์ก็ว่าสิบ่ฉีดที่แรกบัดนี้ปปีปีเป็นโควิดเด้อพระอาจารย์มาพระอาจารย์มาจำพรรษาอยู่วัดอื่นคันบ่ฉีดเขาก็สิจมแล้วว่าผู้นำเขาน่ะนั่นบ่ผู้นำหมู่บ้านเขาน่ะ
ครับ
ก็ต้องได้ฉีดให้เขาฉีดสองเข็มหรือว่า เข็มที่สามเศร้าเด้อว่าซั่นดอก
มันนี่ล่ะมันยากนำผู้นำนี่ล่ะบังคับให้ฉีดโรงงานก็บังคับฉีด
อืมนั่นน่ะ
โรงเรียนก็บังคับฉีด
เล็กน้อย
ครับ เด็กน้อย
มันก็ดีเนี่ยมันมันเขาก็เฮ็ดตามมันของเขาน่ะผู้ผู้นำก็ได้
ครับ
แต่ว่าบาดนี้มันแบบเป็นบ่แม่นมันเป็นการบังคับเกินจังซี่นะจังซี่นะ
ครับ
มาหามาหาอาจารย์สามเที่ยพุ่นดิ
มาบอกให้พระอาจารย์ฉีด
อืมอืมเพราะว่าสิบ่สิบัดนี้มันไปอยู่ไปอยู่นำเขา
ครับ
ก็เลยได้เอ้าสิก็ฉีดตัวว่าซั่นดอก
ฉีดก็ฉีด ครับ
พอดีเขาขึ้นมาอยู่หม้องเก่าอยู่บ้าน ผู้นำก็มาบอกไปฉีดเข็มที่สามบ่อย่ามาเว้าดูว่าซั่นว่าจั่งซั่น
บังคับแต่การฉีดยาอยู่นี่ติ
เออ มันมันก็แม่นอยู่เขาเป็นห่วงเขาก็เขาก็ดีนั่นล่ะผู้นำเขาก็นั่นล่ะ
เอ้า ครับ
เอาเอาไปไหนมามีธุระไปคือกันเด้มื้อนี้
ครับกะคุณทิพวรรณนะครับ เพิ่นก็ฝากปัจจัยมาพันหนึ่ง
อืม
นะครับ มื้อวานนี้ก็คุณเปียนันท์500ผมก็ถวายพระอาจารย์ไปแล้วนะครับวันนี้ก็มาถวายของคุณทิพวรรณนะครับก็อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อครับผมคุณทิพวรรณก็ได้
อืม อืมสาธุสาธุนั่นน่ะ มันก็จะเห็นผลเร็วๆนี่ล่ะ
ครับ วันที่ 16นี่เนาะครับอาจารย์เนาะ
อ่า
เอามานี้
เพราะว่าบ่เกินห้ามื้อหกมื้อสิแล้ว แต่ว่ามันยังมันยังขาดอยู่แต่บ่หลายดอก
ครับ
นั่นนะ
นิดเดียว
นิดเดียวอีหลีนะ
กะผ่านมื้อนี้ไปก็โอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวมื้อแลงนี่ล่ะ เดี๋ยวผมสิ
อืมเอา
เอาเต็มๆบัดนี้คือว่าปู่มา
อืมคือเด้ เออปู่มาอีกกูลืมบอกให้มึงว่าซั่นลืมบ่นั่นให้ว่าซั่น
นะอันนี้อันนี้เขาเรื่องแล้วนะครับพระอาจารย์ฝันเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆนะครับ ยังคำเบิ่งนี่ยังเบือดๆอยู่
ยังอุ่นๆอยู่บ่
ยังอุ่นๆอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามนะ
ครับ
คือต่องวดใดมีมาแล้วบ่เทื่อหนึ่ง
เอาตองวดกะปู่ออกมาเขียนให้นั่นเด้590 กับ 85หั่นเด้
โอ้
คือปู่มาแบบบ่ให้ปริศนา เพราะว่าพากันตีบ่ถูกโพดว่าซั่น
มีแต่คนปองๆติปูว่า
มีแต่คนปองๆมีแต่คนเก่งๆหั้นนะคนมีโชคก็แฮ่งคักครับ ปู่ให้มาปานใดก็ยังเอาบ่ได้นะครับ ปู่ก็เลยมาเขียนให้เต็มๆเลย 590 กับ 85บัดนี้เมื่อคืนปู่มาย้ำมาเน้นบ่ครับรึจั่งใดครับอาจารย์
อืมปู่มาแล้วคือเพิ่นบ่ให้เพิ่นว่ากูให้มึงแล้วเด้อบัดนี้พอแล้วส่ำนี้ล่ะคือว่าเพิ่นให้แล้วแล้วนี่บ่มีหยังสิเปลี่ยนอีกแล้วจังซี้นะ
พอส่ำนี้
อืม
ตกใจหมดว่ามันปู่สิบ่มาให้อีกว่าสิให้งวดนี้งวดเดียวพอเลย
บอกว่าบ่นี่เพิ่นเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นสิเนี่ยน่ะนะ
อ๋อ ครับ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นคือให้ปู่คือให้ไว้สามตัวสองตัวแล้วเดะครับพระอาจารย์
เออก็นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นมาเมื่อคืนกูลืมให้มึงอีกว่าซั่นลืมอันหนึงว่าซั่น
ลืมอันหนึ่ง
อืมบัดนี้เพิ่นก็ก็เลยได้กระดาษมาให้
ครับ
กระดาษมาให้นี่นี่เพิ่นนี่แหละของอันนี้พระอาจารย์ตามเขียนเขียนตามที่เพิ่นเขียนนั่นเนาะนี่นะ
เขียนตามที่ปู่เขียนให้เบิ่ง
เออ
เอาก็ตัวเก่าเลยตั่วครับอาจารย์
อันน่ะก็นั่นน่ะตัวเก่าก็สิให้เบิ่งก่อน
ครับ
เพิ่นเขียนมาจั่งซี้พระอาจารย์สิให้เบิ่งมันเป็นจั่งซี้
อืม
อืมมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
เดี๋ยวนะครับ พระอาจารย์อย่าอย่าอย่าเอาลงไว้ล่ะเอาขึ้นจักหน่อยตั่วครับ แม่น
อืม
เอาตัวเก่า590 85
อืม อืมมันมีหยังแปลกบ่เนี่ย
แปลก
นั่นน่ะ
มาขีดแบ่งครึ่งเลขศูนย์
อืม
ถ้าแบ่งครึ่งเลขศูนย์นี่มันจะเป็นเลขห้าทันทีเดะครับ
บ่ฮู้ก็ยังว่า อันแต่เพิ่นมาเฮ็ดจั่งซั้น
แนะแบ่งครึ่งจั่งใดคือมีหัวขมอออกมาน้อยๆบาดนี้ครับอาจารย์
เอาสิไปฮู้จักบ่ก็ยังว่ามันมีจั่งซี้เพิ่นเขียนไว้ก็เขียนเขียนมาจั่งซี้ล่ะใบที่สองที่เพิ่นมาให้น่ะ
แดงจึ่งครึ่งจั่งซี้เลยบ่ครับ
อืม
ป๊าดโธ่
นี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นนั่นนี่แล้วนะงวดนี้งวดนี้นะ
ครับ
คือให้มึงแล้ว แต่ว่าเพิ่นให้ท่านบ่ครบตั้งแต่ท่านได้ครบแล้วเพิ่นได้มาอีกนะคือมาบอก
อืม พอส่ำนี้บาดนี้ปู่ว่า
อืมอืม
ให้แล้ว
อืมก่อนสิไปโอ้เทคนิคหลายที่งวดนี้มางวดนี้ก่อนสิไปยกนิ้วขึ้นไป ยังยังชี้อยู่บัดนี้
ยกนิ้วหนึ่งให้เบิ่ง
อืม อืมแล้วก็ไปแล้วนี่ก็แปลกอยู่
เฮ็ดจั่งซี้บ่รึเฮ็ดจั่งซี้
บอกว่ายกขึ้นจั่งซี้ล่ะ
โอ้เพิ่นสิหมายถึงอันนี้ล่ะครับ นี่ๆๆบ่แม่นแบ่งครึ่งแต่ว่าสิเป็นเลขหนึ่งล่ะผมคิดว่าเพราะว่ามันคือเลขหนึ่ง
อืมนั่นแหละตามนั่นแหละเพราะว่า
พระอาจารย์ครับตัวงวดที่ผ่านมาเลยเด้อครับผมถ้า91นี่
เลิกแล้ว
แต่ว่าปู่บ่มีของมาฝากแม่นบ่ครับ
อืม
ปู่ว่ากุ้งว่าไข่ว่าหยังจั่งซี้ก็บ่มีเลย
บ่ให้หยังเลยงวดนี้
อ๋อแต่ว่าชูแต่นิ้วให้เบิ่งนิ้วหนึ่ง
อืม
ชี้นิ้วหนึ่งบับๆๆๆไว้ ก่อนสิไป
อืม
อ๋อ
มันส่ำนี้ล่ะ
เอาเด้อครับ บาดนี้ลองพิจารณาซอยกัน แต่ว่าถ้าเบิ่งดีๆแล้วคิดว่า ถ้าศูนย์ไม่มาน่าจะเป็นหนึ่งประมาณนั้นนี่คือความคิดของคนมีโชคนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวส่วนพระอาจารย์บ่แสดงความคิดเห็นหยัง
อืม
นะครับ
ตามเพิ่นเว้าบ่เขียนให้แล้ว แบบว่าเรื่องให้บ่แล้วเพิ่นสิบ่มาเพิ่นก็เปิดไปมาอีก
ครับ ครับ
บาดนี้ไปเพิ่นได้ยกให้ยกนิ้วให้แล้ว ไปแล้วบ่เห็นแล้วบัดนี้ได้ยินแต่เสียงบัดนี้
ครับ
ได้ยินแต่เสียงว่า
กูสิมา
ฮะ
ก่อนมื้อหนึ่งว่าซั่น
กูสิมาก่อนมื้อหนึ่ง
ก่อนเลขออกมื้อหนึ่งสงสัย
สงสัย
มันสงสัยแม่นอีหลีน่ะเพราะมาออก เพราะว่ามื้อนั้นวันพระพอดี วันเลขออกบ่มื้อก่อนก่อนมื้อเลขออกวันพระพอดี
อืมกูสิมาก่อนมื้อหนึ่ง
อืม
หนึ่งหาครับอาจารย์
บ่ฮู้ก็ยังว่า
ก่อนวันที่สิบหกก็คือวันที่สิบหาครับ
เพราะว่ามันเป็นวันพระกูสิกูสิมาก่อนมื้อหนึ่งเพิ่นว่าส่ำนี้ล่ะแต่ว่ามันแปลกๆว่ามีแต่ยกทุกพวกนี่มีแต่เขียนนี่มีแต่นี่มือนี่มือนั่นมันขึ้นเกี่ยวแต่นี่อย่างเดียวนี่
อ้าว บาทนี่เก้านี่เตะออกไปแล้ว บาทนี่เอามาไว้ทั้งหน้าซะเก้าห้าหนึ่งอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวเด้อกูสิมาก่อนมือหนึ่งถ้าก่อนวันที่สิบหกนี่ต้องเป็นวันที่สิบห้าห้าหนึ่งแต่ว่าเจวคิดว่าจังไดครับ คิดคือกันบ่
บ่
แน่เนื้อบ่คิดหยัง
ก็คิดอยู่ แต่ว่าหั้นบ่แม่นว่าสิบห้า
เอาสิบเก้าบ่ครับ
ก็ปู่เพิ่นอยู่หน้านี่มาก่อนหนึ่งก็สิบ่แม่นเก้าหนึ่งติ
อืม
คิดคนละอย่างกัน
ครับ
คิดตัวเพิ่นเฮ็ดไว้ กูสิมาก่อนมื้อหนึ่ง กูก็เก้าก่อนก็เก้าปู่ก็เก้ามาเขียนหยังไว้ให้
เก้าหนึ่งแล้วเพิ่นเขียนไว้ครับเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเอาอยู่ซ้ำนี่ล่ะบ่ไปไสดอกเบิ่งแล้วบาดนี้
บ่บ่เพราะว่าบ่มีบ่นั่นเด้กูสิมาก่อนมื้อหนึ่งแสดงว่าเราบ่บ่บ่อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ปู่ผ้าขาวบ่มาบ่
บาดนี้
บ่
รอปู่บักขาวนี่บาดนี้ปู่บักขาวนี่บ่ฮู้ว่าไปลาวหรือบ่ไปนะครับ
เอามาเอามาให้สองงวดในลาว
ครับ เอาเอาเก้าสองเก้าหนึ่งมาตะลาวนะครับ ออกสองหนึ่งจากนั้นก็มาออกเก้าเก้าเมื่อวานนี้ รอบหน้าสิออกสองเก้าบ่
มันเหลือ
หรือสิออกหรือ
มันเหลือบ่
ครับเหลือเนี่ยเหลือสิออกหรือสิออก
เหลือ เหลือเก้าหนึ่งกับ
เก้าหนึ่ง
เหลือเก้าหนึ่งกับเก้าสอง
เหลือเก้าหนึ่งกับเก้าสองครับ
ของปูมาจากลาว
ลาวมาจากลาวนะครับ
อันนั้นของปูนี่อยู่นี่มีซ้ำนี่แหละ
ครับเอา
บ่เปลี่ยนหรอก
นี่นะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับ วันที่อ่าวันที่ห้าเนาะวันนี้คือวันที่ห้านะครับ ปูมาเมื่อคืนกูลืมให้นะครับ ก็เลยเขียนมาให้อีก แต่ว่าเป็นเลขตัวเก่าแต่บังเอิญว่ามีเลขหนึ่งอยู่ในเลขศูนย์ครับ แล้วเอาก้อนสิไปปูก็ยังยกมือขึ้นหนึ่งนิ้วชูหนึ่งนิ้วนะครับ แต่ว่าบ่ได้ชูนิ้วกลางนะครับ ชูนิ้วชี้ครับผม <laughs> แม่นบ่ครับอาจารย์
แม่น
ปูชูนิ้วชี้หนึ่งนิ้วนะครับ หลังจากนั้นปูหายไปเซ็ตมีแต่เสียงลอยมา กูสิมาก่อนมือหนึ่ง
ไอ้พระอาจารย์ตีเนาะมันบ่ตีง่ายนี่บ่ตียากนี่
ครับ
คือว่าห้าเก้าหนึ่งกับห้าเก้าศูนย์เท่านี้สำคัญนี่
ครับก็มีเท่านั้นแหละครับอาจารย์
มันบ่ว่าคันสิเอาศูนย์ออกมันจะเสียดายสิสงสัยจังซั่นน่ะ
ครับ
เนี่ยก็สำนั้นน่ะอันสมมุติจะไปตีไกลปานนั้นจะไปตีนั่นน่ะมีซ้ำนี้
ครับ
ซื้อหาเก้าศูนย์กับหาเก้าหนึ่ง
ครับผม
จบบัดนี้ผู้ใดอยากไปสลับกลับกำกันก็จังแล้วแต่บัดนี้
ครับ
นั่นน่ะแต่ว่าเพิ่นยกดูมาอยู่ คิดว่าเดี๋ยวนี้สิมาตัวนี้แหละ
หนึ่ง
เด่นโลดเลยนะก็ว่ายกตัวว่าเด่นดูจังซี่
ปูยกมือหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ชูอยู่หั่น
อืมเอานี่มาให้เอานี่มาให้มาขีดทับนี่หน่อยแล้วก็ยกนี่
ครับ
แล้วกูสิมาก่อน
มือหนึ่ง
มื้อหนึ่งเดี๋ยวนี้พระอาจารย์ฟันธงโลดเด้อฟันธงซื่อๆบ่แม่นอันนั้นหรอก
ครับ
เดี๋ยวนี้คือว่าปู่มาให้หนึ่งหนึ่งว่าหนึ่งว่ามันชั่วแล้วล่ะสิมา
คิดว่าหนึ่ง
คิดดิในความคิด
มันต้องมาแหล้วครับเพราะว่างวดหนึ่งมาสามตัวคนนี้ครับหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดงวดนี้ต้องเหลือหนึ่ง
อืม
นะครับเก้าหนึ่งห้าหนึ่งเท่านี้แหละขั้นสิติดหนึ่ง
เท่านั้นแหละ
ครับ
เพราะตัวตัวล่างจะไปแตะแล้วพออยู่แล้ว
ครับ
จริง ๆ แล้ว
เบิ่งแต่ว่าปูสิเอากุ้งมาให้บ่นะครับ
มื้อสุดท้ายก็ยังสิฮู้เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่แล้วเด้อ
ครับมือ มือสุดท้าย ถ้าผู้เอากุ้งมาให้กะ แม่นละนะครับ
ถ้าปู่มาก่อนเนี่ยแสดงว่าซุมนี้สิอันนั้นถ้าว่าปู่มามื้อแต่เพิ่นเว้าว่าตามที่เพิ่นเว้าน่ะกูสิมาก่อนมื้อหนึ่งน่ะคือเพิ่นมาวันพระพอดีมื้อนั้น
ครับ
ก่อนมื้อนั้นก็คือวันพระคันเพิ่นมามื้อนั้นน่ะเอาโอ้ยอิงรถนี่สามนี่ซุมนี้
อยู่นิ่งๆเลย ทั้งสามตัวเลย
อืมสลบไผสลบมันโลด
อืม
คือสิสลบครับว่าจะ
เอ้ามันดีใจมันซอกนั่นเด้
<laughs> ช็อกจนสลบเลย
โอ้
อืม
มีแต่คนสรุปบ่มีไผเบิ่งไผตัวนี้
เออ
มันมีส่ำนี้ของอะไรนะ
ครับ
เพราะนั่นเห็นบ่เพิ่นว่าสิเพิ่นเคยบอกงวดก่อนเพิ่นว่ากูสิให้มาบ่ให้หลายไงบ่ให้เป็นปริศนาสิบ่ให้นั่นมีค่อยๆๆๆๆๆๆมาอยู่น่ะ
ครับ
นี่ล่ะตามนี้ล่ะลงทุนไปรถบาท
ครับ
หารถ
ลงได้เลย
ลงได้เลยแหล้วเพราะว่าเพิ่นบ่บัดนี้เพิ่นบ่มาอีกเด้อเพิ่นพุ่น
ครับ ครับ
มื้อนี้วันที่ใด
ห้า
หาครับ
นู่นก็สิมาอีกก็สิพู้นแล้ว
อีกสิบวันเก้าวัน
อืม
อืม เอาก็ชัดเจนนะครับ ปูเอาหนึ่งมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับบอสแมนศูนย์ก็ต้องเป็นหนึ่งถ้าเบิ่งจากที่ปูเขียนมานะครับ ปูก็นั่นแหละครับ ระหว่างศูนย์กับหนึ่งเลือกเอานะครับเนาะ
เออ อันนั้นก็อย่าแล้วก็อย่าไปตีให้เจ้าของคิดหลาย
ครับ
ตีง่ายๆคือ591กับ590จบโลด
ครับ ห้าเก้าหนึ่งกับห้าเก้าศูนย์จบโลด
อืม บัดนี้ ยายได้ยินว่าโทรมาถามว่าอั่นอันมันคิดหยังอะอันแบ่งครึ่งอิหยังอีกเนี่ยไปว่าอืมคันคิดอีกลักษณะหนึ่งเพิ่นอ้อมไว้แล้วน่ะเพิ่นบ่ให้ไปแล้วหนึ่งหั่นน่ะ
อ๋อ
เพิ่นวงไว้แล้วเห็นบ่คันเราคิดอีกลักษณะหนึ่งนี่นี่
ครับ
อืมนั่นล่ะ
เดี๋ยวนึ่งไว้
อืมเอาอยู่ในหันละจังซี่นะ
ครับเอาโอเคนะครับเนาะ
อืม
อะไรกันเดี๋ยวตัวบัตรนี้ก็รบกวนพระอาจารย์สำนีที่ครับบัตรนี้ครับ
แล้วก็มีส่ำนี้นะสิรบกวนแล้วก็ก็เรียกเถอะ
<laughs> ขอบคุณอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ